สวัสดีครับผม นี่คือ บขสใหม่ภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตีห้านะครับผม รถจากต่างจังหวัดก็ เริ่มเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศก็ผู้คนก็เริ่มเข้ามาใช้บริการกันบ้างแล้วนะครับ นี่เป็น สำรองจองตั๋วของ วี ไอ พี กิจรุ่งเรืองทัวร์นะครับ ขั้นตอนการจองตั๋วต่างๆทางสถานียังรักษามาตรการ Social Distancing เอาไว้นะครับผม ก็สถานีก็ กว้างขวางดีครับแต่ แต่ดูเหมือนว่าจะต่ำไปหน่อยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่รับบัตรคิว นี่บริการอัตราค่าโดยสารต่างๆนะครับผมของแท็กซี่นะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ตัวเมืองภูเก็ต
ถ่ายทุกวันเหรอพี่
ครับผมอะไรครับ
ฮะ
ไม่อะไรครับ
ถ่ายทุกวันเหรอ
อ่า
แจ้ง
ครับผม
แจ้งรายงาน
<laughs> เอาไว้เขาดูอะครับว่าค่าตั๋วค่าโดยสารอะไรเท่าไหร่เนี่ย ราคาก็สูงอยู่นะ แท็กซี่ราคาค่อนข้างสูงเลยนะ <laughs> นี่เป็น มอเตอร์ไซค์รับจ้าง สรุปคือราคาจะสูงกว่าที่อื่น เป็นพิเศษ <laughs> ก็เมืองภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวนะครับ นี่เป็นวิธีการปฏิบัติต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับผมนี่เป็น ห้ามสูบบุหรี่ นี่รถร่วมภูเก็ตสุราษฎร์มาแล้ว โรงเจ็ด รถร่วมบขสภูเก็ตสุราษฎร์นะครับผมมาแต่เช้าตรู่เลย ตะกัวป่าสุราษฎร์ นี่รถตรังนะครับ มาแต่เช้าตรู่เลย นี่ตารางเดินรถต่างๆ นี่ก็เป็นร้านขายของนะฮะเอามาตั้งไว้ตรงกลางครับผมก็ ทำให้ดูเหมือนว่าจะ คับแคบไปนะครับการเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะผมว่านะ อ่า นี่มินิบัส ส่วนทางด้านโน้นก็เป็นร้านค้าขายของครับผม ก็ข้อตีติงหน่อยก็ต่ำไปหน่อยฮะ ไม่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 ได้สูงอะไร แล้วก็ เสาเยอะไปหน่อยนะครับ นี่ผู้คนยังนอนค้างคืนค้างคืนก็มีนะครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ ก็ยังมีอยู่ครับผม นี่คือบรรยากาศของบขสใหม่ภูเก็ต ตอน ตีสี่ หัวรุ่งครับผม